โอเค
อย่างก็คิด
เปิดทั้งทีมเปิดทั้งทีมครับผม
นะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณดูครับผม
ดูบูเลยครับ
โอ้ยลองดูดิมันจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ได้หรอคิด
ได้แต่กูต้องตายว่ะ
นั่น
แหม401ที่ขุดดินนะนะ
ต้นเกมนะต้นเกม สวยพอเล่นได้หรือเปล่า
ก็บอกแล้วว่าฟอร์เรนมันก็ลำได้เนาะ ก็กูอะไรอ่ะกูจะเมนฟอร์เรนแล้วเนี่ยเฮ้ย น่าจะได้นะ ล่างรัวๆเลย
ล่างได้ล่างได้ มึงกระโดดใส่กูเพื่ออะไรมึงเอากูไม่ตายไม่ต้อง
Sing, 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 sing.
เอ๊ะ Florentino ยังหิวอ่ะ
อ้าว เอาเหี้ย สวย เฮ้ยเรามีแบบบัญชีแฮกกับอาเลนว่ะเพื่อน มาครับ อ้าว เหี้ยมึงปาดรัดกู แต่เลนเกมมานี่กูก็รู้นะให้กลายเป็นต้มยำกุ้งเลย เชี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยโดนลูด แต่ มันจำเป็นนะเนาะ เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
Sing, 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 sing.
เชี่ย เฮ้ย
เคยเห็นปะ
เชี่ย เดี๋ยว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 ป่ากู
เคยเห็นปะ
ป่ากู
เคยเห็นปะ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 
แต่กูยังคณาใจที่ว่า มึงดูดิ แม่งขุดดินไอ้สัส
เฮ้ยอันนั้นมันคือการแสดงเว้ยอันนี้มันคือของจริง
ทุย